ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ 2561 วันนี้เรามา Unseen Thailand กันเลยที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญประสบความสำเร็จร่ำรวยนะคะ เจริญรุ่งเรืองใน ช่วงเทศกาลปีใหม่เดี๋ยวเรามาเปิดดวง 12 ราศีสำหรับชาวลัคนาราศีกุมกันเลยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะ ในปี 2561 นะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการเงินทรัพย์รั่วนะคะ มีเกณฑ์เสียทรัพย์นะคะเป็นคดีความขึ้นลงขึ้นศาลอะไรอย่างนี้เกิดขึ้นนะคะ แต่ความรักนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ รักซ้อนซ่อนเร้นแล้วก็ท่านมีโอกาสนะคะ อย่าร้างแยกทางกับคนรักแต่ว่าการงานท่านโชคดีนะคะ ท่านมีโอกาสนะคะในเรื่องของการงานนะคะ ได้โปรเจกต์งานดีๆนะคะ งานดีเงินดีค่ะ เงินเด่นมากนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมมีโอกาสมีโชคมีลาภมีทรัพย์นะคะ ใครที่ทำงานข้าราชการมีเกณฑ์เงินเดือนขึ้น แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ขึ้นตำแหน่งในปี 2561 ด้วยนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนรายการพระพิฆเนศพยากรณ์ผลิตภัณฑ์ความงามนะคะครีมสเต็มเซลล์หน้าเด้งหน้าเด็กยกกระชับนะคะ ศูนย์รวมเครื่องสำอางออนไลน์ 4G นำเข้าจากต่างประเทศนะคะเข้าไปดูได้ที่ www สวยๆ .com ภาษาไทย www สวยๆ .com ภาษาไทย FB แบรนด์สวยๆนะคะ โทรไลน์ 094-289-94 094-289-94 นะคะ แล้วพบกันใหม่ในปีหน้านะคะ สวัสดีค่ะ